สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้แอดมินจะนำเรื่องราวในอดีตชาติของแม่ชีจันทาฤกษ์ยาม มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวแห่งอจินไตย ที่สามารถพิสูจน์รู้เห็นได้ทางจิตเท่านั้นนะครับ แม่ชีจันทาฤกษ์ยามปัจจุบันท่านบวชเป็นชีอยู่ที่สำนักวัดป่าภูริทัตตะ อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในอดีตชาติหนึ่งนะครับ ท่านเคยบำเพ็ญบารมีด้วยความทุกข์ยากลำบาก เมื่อหลายล้านปีมาแล้วนะเมื่อหลาย ชาติมาแล้วนะครับ ท่านเคยมีบุตรด้วยกัน อยู่ 4ท่าน นะครับ ในชาติหนึ่งนั้น ท่านเคยมีบุตร ที่เกิดร่วมอุทรเดียวกัน เป็นพี่น้องกันมาก่อน ที่มาเกิดแล้วในชาติปัจจุบันก็คือท่าน หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม วัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ นะครับ นั่นคือชาติหนึ่งที่ท่านเคยเกิดเป็น แม่และลูกกันมาก่อน แต่ว่าเหตุการณ์ในชาติปัจจุบันเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ให้ได้เห็นว่า ชาติปัจจุบันเนี่ยท่านมีประจักษ์พยานยืนยันได้ว่าสมัยที่หลวงพ่อสายทองท่านสร้าง กุฏิรับรองแขกญาติโยมที่วัดป่าห้วยกุ่มใหม่ๆนั้น มันมีกองดินขึ้นมากองหนึ่งแล้วท่าน ก็ได้มีการปรับพื้นที่ ปรากฏว่ามีศรัทธาที่มาร่วมกันทำ ถางป่า จะพากันไปขุดดินกองหนึ่งขึ้นมา หลวงพ่อสายทองได้ร้องทักขึ้นมาบอกว่า กองนั้นน่ะขุดไประวังจะเจอกระดูกนะ ทุกคนก็ตกใจว่ากระดูกอะไรจะมาอยู่ในพื้นดินกองดินแบบนี้ คล้ายๆจอมปลวกนะครับ ท่านก็ไม่พูดอะไร ท่านก็บอกว่าขุดไปเดี๋ยวก็จะไปเจอกองกระดูก ก็ปรากฏว่าขุดไปขุดไปก็เจอกองกระดูกจริงๆครับ นั่นท่านจึงได้มาเผยให้ทราบว่าในอดีตนั้นนะ คือเป็นกองกระดูกที่คุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยาม เคยมาตายอยู่ที่วัดป่าห้วยกุ่มในชาตินั้นนะครับ นั่นคือจับประจักษ์พยานในอดีตชาติสู่ชาติปัจจุบัน แล้วก็อีกชาติหนึ่งที่เคยเป็น ลูกของคุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยามมาเป็นพี่น้องเดียวกันนะครับ กับหลวงพ่อสายทองก็คือท่านฤาษีเกศแก้วอยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะท่านนี้ก็เป็นผู้บำเพ็ญพจน์สายโพธิญาณ ก็จะนับถือคุณแม่ทามากนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะเรียกแม่ทาว่าแม่ตลอดนะครับ แม่จ๋าแม่จ๋าตลอด เป็นลูกรักอีกคนหนึ่งของแม่ในชาตินั้น นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เคยเป็นลูกร่วมอุทรกันในชาตินั้นก็คือท่านพระอาจารย์บุญเดชญาณเตโช วัดถ้ำแสงธรรมอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านนี้ซึ่งในอดีตเนี่ย ท่านเคยเป็นบุตรของหลวงพ่อบุญทันมาก่อน บำเพ็ญภาวนาจนเห็นอดีตชาติตนเอง แล้วก็ตามหา คนที่เป็นพ่อก็คือหลวงพ่อบุญทัน บุญยทัตโต วัดป่าสามัคคีสันติธรรม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะปัจจุบันหลวงพ่อบุญทันได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ท่านอาจารย์บุญเดชออกตามหาพ่อในอดีตชาติจนเจอ แล้วก็ไปตามหาพี่ชายตนเองจนเจอก็คือหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโม นะครับ แล้วก็สืบทราบตามมาก็คือได้รู้ว่าชาติหนึ่งก็คือเกิดเป็นลูกของคุณแม่จันทาร่วมอุทธรณ์กับพี่น้องทั้ง3คนก็คือหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมฤาษีเกศแก้ว อาจารย์บุญเดชญาณเตโช ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นลูกในชาตินั้นเป็นพี่น้องร่วมกัน4ท่านก็คือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหนองหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะองค์นี้ เป็นที่เปิดเผยเมื่อไม่กี่ปีนี้นะครับที่เป็นลูกชายด้วยกันมาเป็นพี่น้องร่วมอุทธรณ์กันมาทั้งหมด4ท่านที่เคยเกิดเป็นลูกของคุณแม่จันทาด้วยกันเป็นพี่น้องร่วมอุทธรณ์เดียวกันทั้ง4ท่านนี้เคยเป็นพี่น้องร่วมกันมาก่อนซึ่งในภพปัจจุบันนี้แต่ละท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังมีบารมีที่ ช่วยงานพระศาสนาช่วยงานสังคมได้เยอะแยะมากมายมีบารมีที่แก่กล้าที่สุดในประเทศไทยในยุคปัจจุบันนี้ นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านดร.เมตรีบุญสูงคหบดีผู้สูงได้บุญแห่งจังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งท่านดร.เมตรีเคยมาร่วมงานของคุณแม่ มุทิตาจิตคุณแม่จันทาฤกษ์ยามที่วัดป่าห้วยกลุ่มที่หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมเป็นผู้จัดงานขึ้นมา ปรากฏว่าครั้งแรกที่มีโอกาสพบหน้ากันดร.เมตรีบุญสูงไม่สามารถจะพูดลำดับเหตุการณ์อะไรได้เลยไม่สามารถที่จะพูดเอ่ยวาจาใดๆกับแม่จันทาได้เลยสมัยนั้นแม่จันทายังเป็นฆราวาสอยู่ยังไม่ได้บวชนะครับเพราะว่าความปิติตื้นตันใจ ที่ได้พบกันในครั้งนั้นจึงทำให้ได้รู้ว่าสายสัมพันธ์แห่งอดีตชาตินั้น เคยเกิดเป็นแม่ลูกกันมาก่อนในชาติหนึ่งดร.เมตรีบุญสูง ผู้ที่เคย มีความรักและศรัทธาชื่นชมในแม่จันทาแล้วก็เคยเกิดเป็นลูกชายในชาติหนึ่งของคุณแม่ชีจันทามาก่อน นะครับนี่คือเรื่องราวในอดีตของท่านเหล่านี้ที่เคยเกิดร่วมอุทธรณ์ด้วยกันมา